อยากจะให้ดูต้นนี้นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ดูไปแล้วก็ ปกตินะคะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ปกติ แต่ที่อยากจะให้ดูคือใบเขาด่างค่ะ ตอนแรกเราก็มองว่าเขาด่างเป็นเพราะว่าเขาไม่สมบูรณ์เขาแคระแกรน เพราะว่าตอนซื้อมานะคะต้นนี้เป็นต้นที่เล็กๆติดมากับต้นที่เราสั่งซื้อค่ะ ก็คือต้นนี้เขาไม่ได้คิดตังค์อ่ะ มันติดมากับต้นใหญ่ที่เราสั่งซื้อ เล็กมากแค่ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ใบด่างๆลายๆ ก็เลยแยกปลูกใส่กระถางเล็กไว้ค่ะ ปรากฏว่าเขาก็ ผ่านมาหนึ่งฝนเขาก็โตดีค่ะ แล้วก็ใบยังด่างอยู่เหมือนเดิม แต่ความเจริญเติบโตเขาดี ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่การ มิวเทชัน การผิด เพี้ยนผิดปกติของต้นเขาอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นใบด่าง แต่อันนี้จะขายได้ราคาหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม่รู้ด่างแท้หรือด่างเทียม แต่ด่างจริงๆค่ะ ด่างมานาน หลายเดือนแล้วค่ะที่ปลูกอยู่เนี่ย น่าจะ 6-7 เดือนได้ค่ะ เขาโตจากคืบหนึ่งตอนนี้ก็ฟุตหนึ่งแล้วค่ะ ใบก็ยังด่างอยู่เหมือนเดิม เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาขยายกระถางนะคะ เพราะว่าเขาล้นกระถางแล้วดูรากสิคะ รากออกมาล้นกระถางแล้วอยากย้ายบ้านค่ะ เดี๋ยวเราย้ายบ้านให้นะคะ จากกระถางขนาดเล็กแล้วก็เปลี่ยนให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เขาจะได้มีบ้านมีที่หายใจมีที่ให้ราก เลื้อย ต้นเขาก็จะโต ขึ้นกว่าเดิมนะคะ กระถางนี้เราก็รองด้วยปุ๋ยมะพร้าวแล้ว เอาดินมาเติมค่ะ ดินหมักใบเศษหญ้า แล้วก็ปุ๋ยคอก เติมดินลงไปนะคะ ให้เขามี อินทรีย์วัตถุอยู่ใน ดินเขาจะได้มีอาหารกิน อันนี้เป็นเศษหญ้านะคะ หญ้าที่เขาตัดสนามหญ้าหน้าออฟฟิศ ลุงขวัญเอามาให้หมัก หมักไว้ได้เป็นเดือนๆแล้วแหละ เดือนสองเดือนแล้ว ได้แล้วนะคะ เราก็จะย้ายกระถางกัน กดก้นกระถางนะคะ เนี่ยค่ะ มีรูอยู่ตรงนี้กดลงไป เพื่อที่จะดันต้นเขา ช่วยกัน เราไม่ใช้วิธีดึงนะคะ ถ้าดึงเนี่ยต้นเขาจะ รากเขาจะได้รับความกระทบกระเทือนค่ะ เราก็ใช้วิธีดันออกไป เนี่ยค่ะ มีขาดอยู่บ้างนะ โอ้โห ล้นจนไม่รู้จะล้นยังไงแล้วค่ะ รากเขาอยากจะออกมาเต็มที เปลี่ยนกระถางให้น้องหน่อยนะ ถุงมือก็ข้างเดียวนะคะ โอเค แบบนี้แหละ น้องก็จะได้อยู่ในนี้อย่างสบายอกสบายใจ แล้วก็เอา ปุ๋ยหมักลงไป ดินหมักลงไป ให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วก็เอาขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวช่วยเก็บความชื้นแล้วก็ช่วยไม่ให้ดินกระชอกเวลาเรารดน้ำนะคะ ดินไม่กระชอกออกนอกกระถาง พื้นไม่เลอะเทอะ ดินไม่หาย เรียบร้อยค่ะ รดน้ำแล้วก็เก็บไว้ที่รำไรก่อนนะคะ ให้เขาแข็งแรงแล้วค่อยให้โดนแดดนะคะ อันนี้เราก็จะรดน้ำ เรียบร้อยค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ใบด่างนะคะ